เดี๋ยวอัดคลิปนะ ขออนุญาตอัดเลยนะ สมมติว่าน้องไปดูช่อง YouTube มา พี่ผมทำตามเขาเป๊ะๆเลยทำไมผมถึงยิงไม่แรงเหมือนเขาเพราะอะไร สาเหตุที่หนึ่งครับ ที่น้องยิงไม่แรงพอ เพราะว่าน้องไม่มี op damage ใส่เป้าหมายครับ อันนี้คือพูดถึง PVE นะ ไม่ได้พูดถึง PVP เลย พูดถึง PVE damage ใส่เป้าหมายที่เป็น Elite Boss นะ หรือเป็นพวกกัปตัน พวกแบบเป็น Elite นะ damage ใส่เป้าหมายที่เป็นบอส damage ใส่เป้าหมายที่เป็นกิกกี้ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่า เราทำของมาเนี่ย เราอยากจะยิงอะไรแรงๆ ถ้าเกิดเราดันกิกกี้เยอะๆอ่ะสมมติน้องดันไปสัก 60%สมมตินะ น้องดันกิกกี้ขึ้น 60%เวลาน้องยิงหุ่น น้องจะยิงแรงมาก เพราะหุ่นเนี่ยมันก็คือตัวกิกกี้ โอเคป่ะ หุ่นเท่ากับกิกกี้ แต่ถ้าเกิดน้องบอกว่าพี่ผมอะดันกิกกี้แบบว่าน้อยๆ ไม่ได้ดันเยอะเลย ผมไปเน้นดันบอสกับ Elite เวลาที่น้องลงดัน น้องไปเจอ Elite น้องก็จะยิง Elite แรง เวลาน้องไปเจอบอสพวกบอส Grade One อะบอส Grade One คืออะไรครับบอส Grade One ก็คือพวกหมา แมงมุม ชาวริเวอร์หรือตัวอะไรวะ ไอตัวสามหัว เออ นั่นแหละ ไอพวกนั้นอะเรียกว่า Grade One นะครับ เพราะงั้น อ่ะถามว่าน้องอยากยิงแรงๆอะ น้องอยากยิงตัวอะไรแรง น้องดันอันนั้น แต่ว่าก่อนที่น้องจะมาดันไอ้พวกเนี้ย น้องควรจะดัน weapon damage กับ weak spot damage สูงๆก่อนสลับสาย Blue Eye นะ พยายามดันให้ได้แบบว่าเป็น weak spot ม่วง weapon ทอง หรือ weak spot ทอง weapon ม่วง ถ้าทำได้นะ หลักๆเลย weak spot กับ weapon weak spot weapon คู่กัน เอาให้ได้แบบเป็นสีม่วงสีทองให้ได้ก่อน เสร็จแล้ว op ที่ 3 ค่อยมาใส่เป็น normal elite หรือ elite grade 1 อะไรเงี้ยครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำ damage ใส่เป้าหมายที่เราต้องการให้มันแรงขึ้น น้องต้อง balance ฮะ สมมติว่าพี่ผมไม่อยากจะเปลี่ยน mod บ่อยๆทำยังไงล่ะ ถ้างั้น balance เอา balance เลย เอา elite 20 grade 1 20 normal 20 โอเคป่ะ อย่างละ 20 น้องจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน mod บ่อย แต่ถ้าเกิดน้องบอกว่าพี่ผมอยากจะยิงแบบแรงเวอร์ๆเลย เอาแรงเวอร์เลยนะ ถ้างั้นน้องต้องมี mod 2ชุด ชุดหนึ่งเอาไว้สำหรับยิงมอนทั่วไป เน้นไปที่ normal กับ elite เอาเป็น normal elite แบบว่าสัก 30 ไม่ก็ 40 อ่ะ เออ ดัน normal elite 30 40 เลย อีกอันหนึ่งเวลาเข้าห้องบอสเปลี่ยนอีกเซตหนึ่งเน้น Grade One อย่างเดียว สมมติว่าผมจะไปลงหมา ผมดัน Grade One เลย 60 ยิงเปี้ยงหนึ่งขึ้นไปเกือบเกือบ300,000อะไรเงี้ย คือมันเป็นโบนัสต่อเป้าหมาย damage โบนัสต่อเป้าหมายครับน้อง ถ้าน้องอยากแรงขึ้นสมมติน้องดัน weak spot weapon เยอะละ น้องอยากแรงขึ้นต้องมาดันไอ้ค่าสองค่าเนี่ยสามค่าเนี่ยต้องมาดันเพิ่มขึ้น เพื่อเอาความแรงใส่เป้าหมายให้แรงขึ้นเป็นโบนัส damage เสริมเข้าไป เสริมเข้าไปเอาเยอะๆ น้องลองสังเกตดีๆ ในช่อง YouTube ช่องอื่นที่เขาแบบทำ damage แรงเวอร์แรงเวอร์เลยนะ เขาจะมีโบนัสใส่เป้าโบนัส damage ใส่เป้าหมายเนี่ยเยอะ สังเกตได้ไปลองดูเลยหลาย ๆ ช่องอะ่ะ สังเกตได้เลยฮะ ตอนที่เขาแบบเปิดหน้า stat ขึ้นมา แล้วไล่ไล่ stat ขึ้นมาปุ๊บ น้องจะสังเกตเลยว่าไอตอนที่เขายิงหุ่นอะไอ common enemy อะมียัน 50%ก็มี 60%ก็มี ไอที่เขา showcase โชว์ damage กันอะ สังเกตดิ เออ ถ้าน้องอยากยิงแรงขึ้น น้องก็ต้องดันไอ้พวกนี้เยอะขึ้น แล้วแต่เลยว่าน้องจะไปยิงอะไรครับ แค่นี้แหละ สรุปให้ละ เฉลยให้หมดละ แฉ แฉหมด <laughs> แฉหมด